PRETZELLE ขอท้าคนร้ายมาเจอร้ายกว่าในซิงเกิลใหม่ Red Flag ลองดูไหม คิดว่าร้ายแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเจอร้ายกว่าเมื่อสามสาว PRETZELLE อิน เกรซและอุ๋มอิ๋ม comeback มาในโหมด bad girl พร้อมท้าชนทุกคนที่คิดว่าตัวเอง bad กับซิงเกิลใหม่ Red Flag ลองดูไหม หยิบเอาสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความสัมพันธ์ที่เป็นพิษอย่าง Red Flag มาตีโจทย์ใหม่ ไม่ยอมเป็นเหยื่อแต่จะเป็นคนที่โบก Red Flag แทนมากับ beat เท่ beat เท่และเนื้อเพลงที่นอกจากความเลิศเชิดและมั่นใจแล้วยังแผ่รังสีความร้ายออกมาแบบสุดพลัง พร้อมท้าชนทุกคนที่คิดว่าร้ายด้วยความร้ายกว่าแบบเหนือชั้น PRETZELLE ได้พี่เต้มาทำเพลงให้ค่ะ ส่วนอุ๋มเป็นคนแต่งเนื้อเกรซแต่งแรปค่ะ แล้วก็ได้พี่เบนซ์มาช่วย เรื่องเพิ่มดนตรีเข้ามาทำให้สมบูรณ์ขึ้นค่ะ จากกระแส Red Flag ทั่วไปที่คนชอบทำคอนเทนต์กันเราก็แค่คิดว่าอยากเขียนในมุมที่เราเองก็เป็น Red Flag เหมือนกัน ถ้าเป็นคนเจ้าชู้นักก็มาเจอกันหน่อยสิ ใครจะร้ายกว่า อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะคิดว่าทวิตน่าจะชอบและเราก็พยายามที่จะทำเพลงให้มันหลากหลายแนวมากขึ้นด้วย ก็หวังว่าชาวทวิตจะ enjoy กับเพลงนี้ค่ะ ฟังแล้วให้รู้สึกว่าเราเป็นยายตัวร้าย เซ็กซี่เซ็กซี่น่าจะเป็นเรื่องของจริตในการออกเสียง ร้องของเพลงนี้ค่ะ มันจะต้องมีความเซ็กซี่เข้ามาด้วย ฝากเพลง Red Flag ลองดูไหมของพวกเราเพรทแตลด้วยนะคะ สามารถฟังได้ทุกช่องทาง สตรีมมิ่งแล้วค่ะ ส่วน MV ก็มีลงใน YouTube แล้วนะคะ สามารถไปดูได้แล้วก็ฝากผลงานอื่นๆของพวกเราด้วยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ MV Red Flag ลองดูไหม เพรทเซล อังกฤษ PRETZELLE เป็นวงดนตรีเกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติไทย ก่อตั้งเมื่อพ.ศ. 2563 ปัจจุบันมีสมาชิก 3 คนได้แก่อินมาทวีรัตนวิจิตร อุ๋มอิ๋มอัญรินชัยอนันต์โสพล และเกรซอภิสราชมภูศรี วงเปิดตัวครั้งแรกกับมินิอัลบั้ม PRETZELLE Day ด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงไหวไหมเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 ต่อมาในพ.ศ. 2564 วงปล่อยซิงเกิลพิเศษต้องชอบแค่ไหน First Love และในปีถัดมาได้ปล่อยมินิอัลบั้ม Ready or Not เปิดตัวและปรับเปลี่ยนสมาชิกครั้งแรก พ.ศ. 2563 ชื่อวงเพรทเซลมีที่มาจากขนมเพรทเซลที่มีรูปร่างคล้ายเครื่องหมายอนันต์ เครื่องหมายอนันต์ หมายถึงความสุขและความสนุก วงเปิดตัวครั้งแรกที่งาน Idol Expo เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 3 เมื่อวันที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2563 ด้วยสมาชิกแรกเริ่ม 4 คน ได้แก่ อินมาทวีรัตนวิจิตร ไออิรวดี สัจพานิชกุล นานาภัทรวรินชู และบะหมี่กันติชาวิบูลย์สมัย ต่อมาวงเปิดตัวผลงานแรกอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมปีเดียวกันด้วยมินิอัลบั้มชื่อว่า PRETZELLE Day ซึ่งมีเพลงทั้งหมด 3 เพลงได้แก่ ไหวไหม Never Give Up ซึ่งมีการปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมาพร้อมกัน เมื่อโลกนี้มีเธอ I'm Glad ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครเรื่องเลเกมรัก ปิงปองปัง Let's Go ซึ่งเป็นเพลงประกอบแอนิเมชันเกาหลีใต้เรื่องเตเทรู ซึ่งออกอากาศทางช่อง KBS 1ต่อมาในวันที่ 4 กรกฎาคม นานาภัทรวรินทร์ได้ตัดสินใจในการยุติบทบาทการเป็นสมาชิกวงเพรทเซลด้วยเหตุผลส่วนตัว